สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับมาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นจาก MICHIGA นะครับวันนี้ผมอยู่กับตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ W211 นะในปี 2003 นะครับถึงปี 2009 นะครับรุ่นนี้ก็ได้ตั้งแต่ E200 นะครับ E220 E240 E270 แล้วก็ E280 นะครับสำหรับในตัวจอ Android ของเขาเนี่ยนะครับที่มาตอนนี้ก็มาพร้อมกับจอขนาด 9 นิ้ว ซึ่งถ้าเราเทียบกับสัดส่วนของตัว iPad นะครับ iPad ก็จะอยู่ประมาณ 7 นิ้วนะครับถือว่าเล็กกว่าตัวจอตัวนี้ซะอีกนะครับหรือว่าถ้าปกติเราเล่นทุกตัวสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตพวกนี้เราก็เล่นแอปพลิเคชันประเภท YouTube นะครับหรือว่า Google Map หรือเข้าแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างที่เราจะเรียกว่า Line นะครับหรือว่าเป็น Facebook ก็ได้นะครับเราสามารถแยกแอปพลิเคชันต่างๆพวกนี้นำมาใส่ในจอ Android ได้เพียงแต่ยกจอเดิมของ Benz เนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ใส่บล็อกเนี่ยเข้ามานะครับในชุดของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับมี ROM ขนาด 32 กิกลงแอปพลิเคชันได้ผมว่าหลายสิบแอปทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของตัวสตรีมมิ่งเพลงต่างๆนะครับสามารถโหลดเพลงเนี่ยจากใน YouTube นะครับมาเก็บไว้ในนี้ก็ได้นะครับใน ROM 32 กิกแล้วก็ในตัวเขาเองยังมีแรมนะครับขนาด2กิกนะครับมี CPU processor แบบ Quad Core นะครับหรือเรียกว่า 4 Core ก็ได้ ในตัวความเร็วแล้วก็แรงนะครับของเครื่องเขาเนี่ยทำให้เราสามารถจะเล่น 2 จอพร้อมกันได้ ซึ่งเราเรียกว่า Multi Window นะครับเล่นอาจจะครึ่งหนึ่งเป็น Google Map นะครับครึ่งหนึ่งเป็น YouTube ก็เล่นได้เลย ก็ในแอปพลิเคชันที่ผมแนะนำนะครับอาจจะเป็นดูทีวีออนไลน์นะครับเช่นโหลดแอปทีวีออนไลน์มาแชร์ hotspot จากมือถือเข้าไป ก็สามารถที่จะดูทีวีช่อง 3579 ต่างๆนะครับหรือว่าอยากจะฟังวิทยุทั่วไทยนะครับจากที่ไหนก็ได้ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Radio Online หรือวิทยุออนไลน์ไทยแลนด์อะไรพวกนี้ก็มีแอปพลิเคชันพวกนี้ให้โหลดนะครับฟังวิทยุฟรีนะครับแล้วก็ในตัวเครื่องเขาเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นจอภาพที่มีความใหญ่นะครับพอดีกระชับหน้าจอนะครับเพราะบางรุ่นก็เป็นกรอบแบบ Kevlar บางรุ่นก็เป็นกรอบลายไม้เอาละครับแต่เรามีสีเดียวนะฮะเป็นสีเทาดำเข้มแบบนี้นะครับมีช่องปรับที่อยู่ด้านล่างเดิมถอดแล้วมาใส่ได้เลยนะครับในด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีโครงสร้างที่เป็นแบบนี้นะครับมีกิ๊บล็อก 1 2 3 4นะ4จุดนะครับสามารถใส่บล็อกเข้าไปได้เลยทันทีนะครับแปะเข้าไปได้เลยง่ายๆในอุปกรณ์ภายในสำเร็จรูปของเขาเนี่ยก็จะมีชุดสายไฟนะครับอันนี้ต่อกับตัว Android และอันนี้เนี่ยนะครับเราก็นำมาบัดกรีนะครับหรือว่าเชื่อมต่อเข้ากับชุดนี้สีตรงกัน เสร็จแล้วนำปลั๊กเดิมที่ถอดจากรถเนี่ยมาใส่เข้าช่องนี้นะครับเป็นการ ถอดชุดเก่าและใส่ชุดใหม่เข้าไปแทนนะครับแต่ว่าในชุดนี้ก็จะมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของตัว control พวงมาลัยนะซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะได้ control พวงมาลัยเนี่ยเราต้องซื้อเป็นชุด CAN bus นะครับชุดเชื่อมต่อแบบ CAN bus ก็จะมีชุดสายไฟนะครับประมาณสัก 20 เส้นนะครับที่อยู่ในนี้นะฮะ 20-30 เส้น แล้วก็จะมีหัวปลั๊กนะครับซึ่งเข้ากับเบนซ์ได้ทุกรุ่นทีเดียวนะครับแล้วก็มีกล่องควบคุมนะครับพวงมาลัยแบบ CAN bus ทำให้ระบบดิจิตอลในรถทำงานได้อย่างปกติทุกอย่าง อันนี้ซื้อเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มความพึงพอใจด้วยการต่อระบบที่เรียกว่าชุดสัญญาณ AV in AV out นะครับ เช่นถ้าเราอยากจะต่อทีวีดิจิตอลเข้ามา เราก็จะมีปลั๊กเรียกว่าอ่านปลั๊ก AV in นะครับ แล้วก็มีสาย Audio in ชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในชุดเขาก็จะมี Video out นะครับ ในกรณีที่เราต่อกับทีวีหัวหมอน แล้วก็จะมี sub out นะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ พร้อมกันนั้นก็มีชุด RCA Pre out ให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกในการนำทางด้วยการใช้ Google Map ซึ่งเราโหลด Google Map แล้วก็ YouTube มาเก็บไว้ให้ในเครื่องเรียบร้อย โดยไม่ต้องไปดาวน์โหลด ไม่ต้องเข้า Play Store แต่อย่างใดเลยนะครับ แต่ในเคสที่เราไม่มีเน็ตนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าแผนที่ออฟไลน์นะครับมา แล้วก็นำมาต่อผ่านกับตัวเสา GPS ชุดนี้ฮะนำเสา GPS ชุดนี้นะครับไปพันเข้ากับ นะครับชุดบล็อกเขาที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะนะครับแล้วก็นำมาต่อเข้ากับตัว อันนี้ไปวางไว้ที่หน้ารถนะครับแค่นี้ก็สามารถนำทางได้แล้ว เรายังแถมกล้องหลังรถให้ด้วยนะครับในกล้องหลังรถจะมีชุดปลั๊กให้นะครับแล้วก็มีกล้องให้เลือกอยู่หลายแบบด้านนี้นะครับ สำหรับในสายกล้องตัวนี้ก็จะยาว 5 เมตรนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับก็จะเกิดความปลอดภัยเพราะว่าภาพกล้องถอยหลังเนี่ย ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอวิทยุขณะที่เสียงทุกอย่างยังเล่นได้เหมือนเดิมครับ ในการเล่นความบันเทิงแบบสมัยก่อนเราเซฟ MP3 ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับก็นำมาเล่นในเครื่องทั่วๆไป แต่ในปัจจุบันเราสามารถเซฟไฟล์เพลงไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับหรือว่าในฮาร์ดดิสก์ external แบบนี้ก็ได้นะครับในหัวฮาร์ดดิสก์พวกนี้ก็จะเป็นหัวแบบ USB เหมือนกันนะครับเราสามารถนอกจากเซฟ MP3 เรายังสามารถเซฟเพลงที่มีรายละเอียดสูงๆ อย่างเช่นเราเรียกว่า lossless นะครับเป็นพวก ตัว FLAC นะครับหรือ Wave นำมาเล่นในเครื่องของตัว Android นี้โดยต่อผ่านช่อง USB ซึ่งเรามีมาให้ 2 ชุดนะครับ ชุดที่ 1 ก็เสียบเพลงพวกนี้แล้วก็นอกจากนี้เรายังสามารถจะโหลดพวกไฟล์วิดีโอหรือคลิปต่างๆนะครับเป็นวิดีโอชุดยาวๆก็ได้ในไฟล์ที่รายละเอียดได้แต่ 360p จนถึง 1080p นะครับเป็นลักษณะของไฟล์ MP4 MP5 AVI MKV อย่างเงี้ยนำมาโหลดแล้วก็นำมาเล่นในเครื่อง Android ตัวนี้ได้เลยนะครับ ในชุด USB ชุดที่2เนี่ยนะครับเราจะเอาไว้ชาร์จกับพวกโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับชาร์จอุปกรณ์พกพาต่างๆของเราก็ได้หรือเราสามารถซื้อกล้องบันทึกหน้ารถ Android อัจฉริยะนะครับในราคา 950 บาท MG 009 ตัวนี้นะครับมาต่อเข้ากับ USB ชุดนี้ โดยไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟเพราะหัวตัวนี้เป็นหัวแบบ USB ในตัวนี้จะไม่มีความร้อนและไม่มีจอนะครับสามารถเสียบ SD card ไปในเครื่องนะครับแล้วก็ให้ USB อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับมาเสียบเข้ากับตัวจอนี้นำภาพไปแสดงที่หน้าจอ Android ได้เลยนะครับจะดูผลหรือไม่ดูผลก็ได้นะครับภาพก็ยังบันทึกอยู่แล้วก็ในตัวกล้องของเขาก็จะมีออกเส้นละติจูดลองติจูดเรียบร้อยนะครับบอกสถานที่เกิดเหตุบอกวันเดือนปีและเวลาที่เกิดเหตุนะครับรวมทั้งยังบอกถึงความเร็วขณะที่เกิดเหตุนั้นได้อีกด้วยนะครับบอกถึงสถานะการขับขี่ว่าถ้าเกิดเราขับแล้วเราส่ายไปส่ายมาก็จะเกิดเสียงเตือนหรือว่ามีรถแทรกเข้ามาในเลนกระทันหันก็จะมีเสียงเตือนด้วยมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราติดตั้ง Mercedes-Benz E-Class ไปแล้วนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วก็มาดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ และสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตัวรุ่นจากบริษัท MICHIGA นะครับที่มีรุ่นให้เลือกมากมาย 200 โมเดล สามารถใช้บริการเราได้ที่ P1 สาขาเชียงใหม่นะครับโทรเข้ามาได้ที่ 0845260003 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับหรือยังสามารถแอดไลน์ได้ที่ 0845260003 เช่นกันนะครับวันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับบ๊ายบายฮะ
Here we go.